สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trimurti แปดแปดแปด นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในคลิปแรนดอมเนาะ ศูนย์รวมพลังความรักและความสัมพันธ์ของเพื่อนๆและเขานะคะ บางทีก็ไม่ได้เกี่ยวความสัมพันธ์ บางทีก็เกี่ยวกับเพื่อนๆ อันนี้บอกไว้ก่อน คือฝ้ายอ่านตามไพ่เนาะ บางทีพลังงานของเพื่อนๆอาจจะขึ้นแบบนี้ แต่การอ่านของฝ้ายเนี่ยไม่ได้เป็นการเจาะจงนะคะ อาจจะเป็นของคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่มีบุญสัมพันธ์กับฝ้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้ามันไม่ตรงกับใครเพื่อนๆสามารถเลื่อนผ่านไปได้เลยเนาะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ฝ้ายแก้ตรงไหนอะไรตรงไหนนะ เพราะว่าฝ้ายก็ไม่ไม่เคยทำไม่ค่อยทำนั่นแหละ ทางทางสื่อโซเชียลเลย ปกติเราจะดูดวงส่วนตัวกันอย่างเดียวนะคะ แต่อันนี้คือมีมีบอกว่าลูกดวงอะไรเงี้ย ลองให้ทำลองให้ทำอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเราก็ทำมานะคะ ผู้ติดตามก็เลยอาจจะยังน้อยๆกันอยู่เนาะ อืม ดังนั้นเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกด มาเป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเพื่อนๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปของฝ้ายเนาะ อ่ะทีนี้นะคะ อ่ะอ่ะอ่ะฝ้ายจะฝาก เพจเนาะ เพราะฝ้ายก็เพิ่งมาทำเพจด้วย ทั้งบ้านฟ้าบ้านเขียวทุกช่องทางของสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ จะเป็น Trimurti แปดแปดแปด เพื่อนๆสามารถลอง search หากันได้นะคะ อ่ะเพื่อที่จะดูเนาะว่าฝ้ายมีการอัปเดตอะไรบ้างยังไงบ้างนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมกันได้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะ อันนี้ฝ้ายจะดูเป็นพลังงานของเพื่อนๆก่อนนะ ว่าพลังงานเพื่อนๆเป็นแบบกล้องมันอ่ะใกล้ไกลขึ้นมาหน่อยเนาะ อืม อ่ะ เดี๋ยวนะ ขอตั้งกล้องดีๆใหม่ก่อน อ่ะ โอเค เตรียมไพ่ไว้เพื่อมันต้องมีการเปิดเพื่อเพิ่มอะไรกันไป อ่ะ นะ เรามาดูกันจ้า พลังงานของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้าง ช่วงเนี้ยเพื่อนๆเนี่ยมีความทุ่มเทนะคะ ทุ่มเทให้กับงาน รู้สึกเพื่อนๆอยากอยู่กับตัวเองมากกว่า อยากอยู่กับตัวเองมากกว่า อ่า อยากจะพักผ่อนฟื้นฟูร่างกายจิตใจ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยทำงานมาเหนื่อย ดังนั้นเพื่อนๆอยากเปรย์ตัวเองมากกว่าเนาะ อืม อ่ะ ไหน พลังงานของเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆ เอ่อ มีความทุ่มเทให้กับ ให้กับสิ่งที่ตัวเองชอบอ่ะ อืม ให้กับสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่อ่ะ อืม ตอนนี้คือมันก็เลยทำให้เพื่อนๆเนี่ย เอ่อ บางครั้งเพื่อนๆก็มีความเหงาความอะไรนะ ไหนเราเราเราลองมาดูซิว่าเพื่อนๆเนี่ย เอ่อ จะมีโอกาสได้พบคน คนแบบที่จะเข้ามาคุย อะไรกันไหมนะ อืม จะพบคนถูกใจไหมอะไรไหม ถามว่าเพื่อนๆจะได้พบไหม เนี่ยเพื่อนๆได้พบนะ มีโอกาสได้พบนะ อ่า แล้วก็ คือแต่ว่าคุณเนี่ยต้องแบ่งเวลาแล้วแหละ ถ้าคุณน่ะอยากที่จะพบคนรู้ใจหรืออยากศึกษาใครสักคนอยากจะมีแฟนและ อืม ฉัน อ่า ฉันไม่อยากเหงา ฉันไม่อยากสันอยู่คนเดียวและเพื่อนๆต้องออกไปพบปะเพื่อนฝูง ไปเอ่อ เพื่อนฝูงบ้างเนาะ เอ่อ ไปสังสรรค์ไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไปกับครอบครัวเพื่อนๆก็อาจจะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ อืม ลองออก ลองออก อย่ามัวแต่ทำงานเนาะ อืม อย่ามัวแต่ทำงาน ถ้าเพื่อนๆพบคนที่ถูกใจเนี่ย เขาจะเป็นยังไงดีกว่า นิสัยเขาจะดีไหม จะโอเคไหม เนาะ อืม อ่ะ ถามว่าเขาจะดีไหม เขาจะโอเคไหม เนี่ย มันมีการพัฒนา พัฒนาความสัมพันธ์ คิวปิด คิวปิด เห็นไหม อืม เนี่ย แล้วความรักของคุณเนี่ย ก็จะเป็นความรักที่ร้อนแรง แต่ว่ามีความยุติ มีแบบว่า คือเขาก็ไม่ได้เอาเปรียบคุณนะ คือเขาก็ให้เกียรติคุณนะ แต่การพัฒนาของคุณทั้งคู่เนี่ย มันจะพัฒนาไปอย่างค่อนข้างรวดเร็วนะคะ อืม นั่นแหละ แล้ว แล้วก็ถามว่าเขาเป็นคนที่ อบ อบอุ่นสามารถดูแลคุณได้ปกป้องคุณได้นะคะ แล้วก็เขาเป็นคนอาจจะเป็นคนที่ชอบ ความเป็นอิสระด้วยเนาะ เขาชอบความเป็นอิสระ แล้วก็คือชอบทำอะไรที่ท้าทายใหม่ๆ อันนี้คือ คือคนที่เพื่อนๆจะเจอนะ อืม ถ้าเพื่อนๆเปิดใจให้ตัวเองแล้วก็ ก็ก้าวที่จะ เอ่อ เรียนรู้เนาะ กับใครสักคนที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะมาเอารัดเอาเปรียบเพื่อนๆนะ เขาแฟร์กับเพื่อนๆมากเนาะ แล้วก็เพื่อนๆก็มีความสุขด้วยแต่ลักษณะของเขาเนี่ย คือเขาสามารถปกป้องเพื่อนๆได้นะคะ และเขาก็เป็นคนที่รักความอิสระนะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่าความรักของเพื่อนๆเนี่ย จะแฮปปี้ไหม ถ้าคุณทั้งคู่คบกันเนาะ จะแฮปปี้ไหม ถ้าคุณทั้งคู่คบกันนะคะ จะแฮปปี้ไหม คือมีความสุขนะคะ อ่า เพื่อนๆเนี่ยมีความสุข อย่างที่บอกมาว่า เอ่อ การพัฒนาของเพื่อนๆจะมีการพัฒนาค่อนข้างไปอย่างรวดเร็วนะคะ อืม มีความสุข มี มี อะไรอะ แต่ก็การเป็นขั้นเป็นตอนการคบของเพื่อนๆเนี่ยมันจะค่อยๆไปทีละสเต็ปดีและอันเนี้ยฝ้ายแนะนำว่ามันดีแหละคือถึงแม้มันจะรวดเร็วอะรวดเร็วแต่มันทุกอย่างมันผ่านเป็นขั้นเป็นตอนหมดเนาะไม่ได้แบบว่าหวือหวาอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนๆก็จะมีความสุขความอิสระในสไตล์ของเพื่อนๆอ่ะ นะคะ ดังนั้นเนี่ยการคบกันของคุณและเขาเนี่ยค่อนข้างโอเคและก็ดี นะคะ อ่าเนี่ยเพราะว่าพวกคุณเนี่ยจะ เป็นการพบกันที่แบบเห็นอกเห็นใจกันนะคะเพราะว่าอาจเป็นเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ที่คุณและเขาอ่ะเคยการสูญเสียการเสียใจอะไรอย่างเงี้ยกันมาก่อนแล้วเคยผิดหวังในความรักกันมาแล้วเลยทำให้ครั้งเนี้ยที่พวกคุณทั้งคู่เนี่ยคบกันเนี่ยก็เลยจะมีเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นบทเรียนเอาง่ายๆอ่ะฝ้ายสรุปดังนี้เลยมันอาจจะเกิดสิ่งที่แย่ๆมากับเพื่อนๆแล้วก็เขาเนาะอ่าดังนั้นทั้งคุณและเขาเนี่ยเลยเอาสิ่งพวกนั้นนะมาเป็นบทเรียนเนาะในการที่จะ มีคู่ในการคบกันในครั้งนี้เพราะว่าคือพวกคุณ มันมีความรู้สึกประมาณว่า ฉันอยากจริงจังฉันเหนื่อยแล้วอ่ะอืมฉันฉันเหนื่อยกับ กับการที่แบบว่าเลิกรักรักเลิกเลิกรักรักเลิกเลิกแล้วอ่ะอืมฉันอยากพบกับใครสักคนหนึ่งที่จริงจังจริงใจต้องการที่จะมาดูแลต้องการที่จะ เป็นครอบครัวของฉันสักทีอะไรอย่างเงี้ยอืมดังนั้นนะคะก็ เป็นสิ่งที่ดีนะอืม สำหรับสำหรับในมุมมองของของฝ้ายนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยที่ทุกคนผ่านบทเรียนกันมาหมดแล้วแล้วก็กลัวกังวลในในจุดนั้นว่ามันจะเกิดขึ้นอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นจุดอ่อนของความรักแต่ว่าพอเพื่อนๆเนี่ยลองเอาจุดอ่อนของเพื่อนๆมากลายเป็นจุดแข็งมันสามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยเอ่อสามารถที่จะคบกันได้นะคะ แล้วก็ผ่านพ้นมันไปได้นะคะอืมดังนั้นเนี่ยฝ้ายก็ ยินดีนะคะเป็นฝ้ายฝ้ายโอเคนะอืมลองให้เปิดใจดูหน่อยแล้วมันจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรไหมถ้าเพื่อนๆคบกับเขาเนี่ยอืมมันจะมีอุปสรรคอะไรปัญหากันเกิดขึ้นไหมสิ่งที่เพื่อนๆต่างกังวลเนาะอืม ถามว่าแน่นอนมันก็มีการอุปสรรคกันแหละ เพราะว่ามันต้องมีการเรียนรู้การอะไร ค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปอ่ะ บางสิ่งบางอย่างนิสัยคนเราอ่ะ มันก็อ่ะอ่ะฉันชอบ ฉันไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็แนะนำให้ค่อยๆปรับ ค่อยๆจูนกันนะคะ เพราะว่า ต้องค่อยๆ ค่อยๆ อย่างที่บอกว่าของเพื่อนๆเนี่ยพัฒนากันไปอย่างรวดเร็ว แต่ว่าเป็นขั้นเป็นตอน แต่ก็อย่างว่าอย่างที่บอกมัน นิสัยอะใจคอให้เพื่อนๆค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ เพราะว่า มันอาจจะเป็นอุปสรรคชิ้นใหญ่เลยกับการที่เราจะ อยากสร้างครอบครัวและไม่อยากรักๆเลิกๆเนี่ย มันเป็นค่อนข้าง การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนาะ อืม มันจะมีปัญหานะตรงเนี้ย ให้ ให้ระวังเรื่อง นิสัยดีกว่า นิสัยค่อยๆดู เอ่อ ว่าเป็นยังไง ทางเขาหรือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีอีโก้หรืออะไรถ้าลดลงมาได้อะก็อาจจะดี ถ้าคุณเป็นคนอารมณ์ร้อนใช่ไหม แล้วคุณก็ลดมาได้อะมันก็ดี มีคนร้อนอีกคนนึงก็ต้องเย็น มีคนแรงอีกคนนึงก็ต้องถอยนะคะ ถ้าแรงต่างแรงโอ้ไฟ ไหม้บ้านเลย โหมเลยจ้ะทีนี้เนาะ ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆ ค่อยๆปรับ ค่อยๆจูน ค่อยๆกันนะ อืม แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะ อันเนี้ยไพ่ จะมันจะไปรอดไหมเนาะ จะไปรอดไหม อ่ะ ถามไพ่ก็ได้ เราไม่อยาก ถามว่าเราจะบอกเองได้ไหม มันคือ มัน มันก็บอกได้แหละ แต่ว่าเปิดไพ่ดีกว่า ว่าไพ่จะบอกเหมือนที่ไพ่อยากจะพูดไหม อ่า เนี่ย คือ ไพ่เนี่ยบอกเอาไว้เนาะว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยต่างคนต่างถอยให้กันนะคะ คือคบกันไปแล้วเนี่ยต่างคนต่างถอยให้กันเนี่ยมันก็มีโอกาสเนาะที่จะ ผ่านพ้นมันไปได้ แล้วก็เข้าสู่ เอ่อการแต่งงานหรือการมีครอบครัวหรือการสร้างครอบครัวเนี่ยไปได้นะคะ อืม แล้วก็มันก็จะเป็นความสุขของเพื่อนๆเนาะ อืม แล้วก็ มันอาจจะทั้งดีทั้งด้านการงานก็อาจจะส่งเสริมกันด้วยเนาะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยลองเปิดใจให้ ใครสักคนเข้ามาแล้วคนที่คุณเจอคนแรกแล้วคุณคลิกคนแรกคนนั้นอาจจะเป็นโชคชะตาของคุณแล้วก็อาจจะเป็นดวงที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยสมพงษ์กันก็ได้เนาะอืมแต่ว่ามันเป็นแค่นิสัยถ้าพวกคุณทั้งคู่ปรับจูนกันได้นะคะมันก็ไม่มีอะไรทุกอย่างก็ผ่านไปได้เนาะอืมอันนี้เป็นการดูนะคะไม่ได้เจาะจงนะคะเป็นการแรนดอมนะคะฝ้ายขอย้ำว่ามันเป็นการแรนดอมอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงกับใครบ้างขึ้นอยู่กับดวงสัมพันธ์นะคะของคลิปนี้เนาะอ่ะดังนั้นนะคะฝ้ายก็ขอสรุปเพียงเท่านี้เลยเนาะอืมแล้วก็อ่ะเพิ่มบทสวดสักบทหนึ่งเนาะให้เพื่อนๆพอเพื่อนๆเนี่ยสมมติว่าโอเคฉันอยากมีฉันจะ งานการงานเนี่ยหรือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเพื่อนที่มีเวลามีอุปสรรคเนี่ยเพื่อนๆจะทำยังไงให้มันผ่านพ้นไปได้ใช่ไหมบางทีอ่ะการสวดมนต์มันก็ช่วยเพื่อนๆได้นะเพราะว่าฝ้ายอ่ะทำประจำ อ่ะเรามาดูกัน อันนี้บทสวดบูชาพระพรหมอ่ะอันเนี้ยเพื่อนๆสามารถแคปไปได้เลยนะคะบทสวดนี้แล้วลองเอาไปสวดดูนะคะเพราะว่าอาจจะอุปสรรคอะไรต่างๆที่เพื่อนๆเจอการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เพื่อนๆลองสวดนะคะหรือเพื่อนๆจะทำอะไรสิ่งใหม่ๆเนาะลองสวดบูชาพระพรหมแต่อย่าลืมสวดองค์พระพิฆเนศก่อนนะคะนะคะอย่าลืมเพราะไม่งั้นเพื่อนๆจะทำอะไรไม่สำเร็จนะต้องสวดของพระขององค์พระพิฆเนศก่อนโอมศรีคเนศยนมหาเนาะสามรอบแล้วก็ค่อยมาบูชาพระพรหมนะคะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝ้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะอยากให้ฝ้ายปรับปรุงตรงไหนอะไรยังไงและเดี๋ยวฝ้ายจะทำถ้าฝ้ายทำได้ฝ้ายจะ นำมาปรับปรุงแก้ไขนะคะแล้วฝ้ายฝากเพจนะคะบ้านฟ้าบ้านเขียว Trimurti แปดแปดแปดนะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถ search หาได้เลยเนาะเดี๋ยวและเดี๋ยวเขาจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าบ้านเขียวเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเอ่อให้เพื่อนๆมาหลังบ้านทักกันเดี๋ยวเดี๋ยวก็ฝ้ายจะทิ้งเอาไว้ให้เนาะอ่า จะขึ้นจะขึ้นข้างล่างใต้ข้างล่างเนี่ยให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆสามารถเข้ามาได้แล้วก็รอบจุดเทียนอะไรยังไงเนี่ยส่วนใหญ่รายละเอียดจะอยู่ที่บ้านฟ้าองค์เทพองค์บูชาอะไรเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูก็ได้ค่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เพจไฟเนี่ยก็คือ ปลุกเสกมาแล้วแล้วก็เป็นสายขาวนะคะเพราะว่าเอ่อเราเราเน้นพุทธคุณนะคะโอเคค่ะดังนั้นวันนี้นะคะฝ้ายขอลาเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ